เมื่อคุณเห็นคำว่า Pride Month เนี่ยนึกถึงเพลงอะไรครับ
นึกถึงเพลงจุดๆๆนี่แล้วก็ให้เขาตอบ
<laughs> อะไรติดไม่รู้ตรงแก้ม อะไรไม่รู้อ่ะ
สวัสดีครับผมจูเนียร์นะครับเป็นพ่อค้าขายเสื้ออยู่ใน TikTok นะครับ
ไม่มีใครไม่รู้จักครับ
ไม่มีใครไม่รู้จักกำลังจะลงถนนแล้วครับ
ลงถนน
ขบวน
สำเนียงที่ไหนเนี่ย อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะก็อยากหาอะไรพูดเฉย ก็อยากหาอะไรให้พูดเฉยๆอ่ะ
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับ
GolfPe Situationship EP 9 ครับผม
มึงไง
9
GPS EP 9 นะครับวันนี้เราไปไหนครับ
วันนี้เราจะไปเดินขบวน
เอ้ยขบวนอะไรอ่ะ
Pride Month
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของน้องๆที่โมโจกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยครับ
ได้เลยครับ
เจอกันครับ
สวัสดีครับ ชื่อเบียร์พิสิทธิ์แสงมิ่งครับผม
สวัสดีค่ะ นางสาวกิติยาเอี่ยมนวณีชื่อเล่นชื่อการ์ตูนค่ะ
สวัสดีค่ะ อิงธนัชชาค่ะ
สวัสดีครับ ชางพลพัฒน์นะครับ
สวัสดีค่ะนัตโตะค่ะ
สวัสดีค่ะ กาก้าค่ะ กาก้าเจนเนอร์ค่ะ
ไม่เคยเลยครั้งแรกครับ ตื่นเต้น ไม่รู้ว่าจะต้องอะไรยังไงบ้าง แล้วไม่รู้ว่าแบบความยิ่งใหญ่ของเขาความเวอร์ของเขาจะเป็นขนาดไหนเนาะ
ไม่เคยค่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกแต่ว่าก็ติดตามขบวนทุกปีค่ะ ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของขบวนที่แบบว่าสนุกสนาน
ไม่เคยเลย อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตอิงเลยตื่นเต้นมาก คือต้องเจอกับความสนุกแน่นอน เพราะว่าถึงแม้ว่าตัวอิงจะไม่เคยไปเลย แต่อิงติดตามทางแบบโซเชียลมีเดียก็เห็นว่าบรรยากาศของ Pride Month ในทุกๆ ครั้งเนี่ยเขามีความลื่นเริงเต็มไปด้วยสีสันเต็มไปด้วยความหลากหลาย ดูเป็นหมู่เป็นก้อนดูแบบกลมเกลียวกันมากเลยค่ะ
ไม่เคยเลยครับ รู้สึกตื่นเต้นครับ รู้สึกว่างานมันใหญ่อลังการมาก ชุดจัดเต็มกันทุกคนเลย
ไปมา 2 ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่ 3 ค่ะ ปีที่แล้วมีกิจกรรมเยอะดีค่ะ ชอบไม่ร้อนด้วยเพราะเดินใต้รถไฟฟ้า
เคยค่ะไปเมื่อ 2 ปีที่แล้ว สนุกมากเป็นการไป Pride Month ครั้งแรกด้วย ตอนนั้นเนาะก็มันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราได้ไป
เพลงผีเสื้อราตรีครับ
ผีเสื้อราตรีค่ะ
ผีเสื้อราตรีค่ะ จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวย
ทันอาจจะแบบคอสอบอาจจะไม่ทันแต่ว่าเกิดมาก็ได้ยินเพลงนี้เลย
จริงๆเป็นเพลงที่คุ้นหูมาตั้งแต่เด็ก เพราะว่าแม่อิง <laughs> ชอบร้องคาราโอเกะเพลงนี้กับเพื่อน แล้วพอเสร็จปั๊บพอโตมาอิงก็อยู่อักษรใช่ไหมคะอยู่อักษรก็จะมีเพื่อนเป็นหลาย ๆ แบบอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะชอบร้องเพลงนี้กันเวลาไปคาราโอเกะเหมือนกันเพราะว่าเต้นสนุกมากเลย จริงเหรอ สงสัยเราจะสื่อจิตถึงกันแล้วแหละ
คิดถึงเพลงประวัติศาสตร์ จะไม่จำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่ามาปีที่แล้วมันเป็นทั้งสมรสเท่าเทียมผ่านใช่ก็เลยเพลงนี้ก็เลยโอเค
Crazy in Love ของ Beyoncé เพราะมันได้เดินได้สับมันเป็นจังหวะของตัวแม่เนาะ
เดี๋ยวนี้เราจะพาไปชมที่ขบวน Pride Month นะครับว่าเป็นไงปีแรกของโมโจครับแล้วก็ทุกคนก็เตรียมตัวกันมาแซ่บเวอร์มาครับไม่รู้ว่าไปที่นู่นจะ drop หรือเปล่าแต่ว่าที่นี่ไม่ drop แน่นอนเดี๋ยวไปรอดูที่นู่นครับ เย
ถึงแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่อาคารนิมิบุตร
้นี่ ใช่ครับก็เป็น
นะครับ
center ที่ 2 ของ
งาน Bangkok Pride Festival นะครับไหนคุณช่วยเล่าที่มาหน่อยครับ
Pride Festival ใช่ ที่มาที่ไปของ Pride Month แหละครับ
ทำไมเขาถึงต้องจัด Pride Month ในเดือนมิถุนายน
ใช่ โอเคครับก็จริงๆนะครับมันเริ่มต้นมาจากปี 1969 นะครับในบาร์แห่งหนึ่งที่นิวยอร์กเนี่ยที่นั่นก็จะมีผู้คนแบบ LGBTQ เข้าไปสังสรรค์กันใช่ไหมครับวันนั้นก็เกิดการจลาจลขึ้นหมายถึงแบบตำรวจก็เข้าไปแล้วก็มีผู้เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยแบบตั้งเดือนเนี้ยเรียกร้องเสรีภาพให้กับคนที่แบบเสียชีวิตในวันนั้นแล้วก็เลยกลายเป็น
อ๋อ อ๋อ
Pride Month ขึ้นมาครับใช่
อ๋อก็เลยเหมือนเป็นการเดือนที่รำลึกถึง
ใช่แล้วครับ
เหตุการณ์นั้นอะไรแบบนี้
จริงๆ Pride Month มีทั่วโลกเลยนะครับใช่
ซึ่งประเทศไทยจัดขึ้นเป็นปีที่ 4 แล้วนะครับ
4 แล้วใช่ครับแล้วก็ปีนี้นะครับก็เป็นปีที่พิเศษสำหรับประเทศไทยด้วยเพราะว่าประเทศไทยอ่ะเพิ่งได้สมรสเท่าเทียมไปนะครับ
ใช
ใช่ก็เลยปีนี้ก็จะยิ่งใหญ่เป็นพิเศษครับเดี๋ยว
่ เอ๊ะเรามาในธีมอะไรนะครับปีนี้ Born This Way
Born This Way
ไปครับเดี๋ยวเราไปเดินในงานกันครับ
เสียงดังมากเดี๋ยวเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ตอนนี้ก็คือ เราหลงกับเพื่อนๆในทีม
อยู่ไหนไม่รู้เนี่ยมาด้วยกันหายไปแล้ว
เดี๋ยวเราต้องไปเดินขบวน สวัสดีครับเรากำลังจะไปหาทีม
เมื่อกี้หลงกันไปแล้วคนเยอะมากตอนนี้ก็หลงแล้ว
เราต้องไปเดินขบวนสีเหลือง
ใช่มันคือธีมอะไรนะครับสีเหลือง
นะครับ Born to Create and Inspire อันนี้ไงเจอแล้วอยู่นี่
นี่ไงนี่ไงอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่ง
Hi เอ๊ะ นี่ใครไหม
ลิลลี่ วันนี้เรามาในนามของสมาคม CDY ด้วยใช่สมาคม CDY ขอบคุณด้วยนะคร
โมโจอ๋อสมาคมซีรีส์วายใช่ ครับ ขอบคุณนะครับ
ับ ไล่หน้าเลยครับ
คำถามแรกเคยมางาน
พี่
Pride Month ไหมครับ
ไม่เคยมาร่วมงานแต่เคยดู
อันนี้ครั้งแรกเลย
เหมือนกันผมก็ไม่เคย
ครั้งแรก
รู้สึกไงบ้างครับ
ตื่นเต้นค่ะดูแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะหลากหลายอะ
ยิ่งใหญ่เนาะปีนี้ดูยิ่งใหญ่นะครับ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
เห็นคำว่า Pride Month นี่นึกถึงเพลงอะไรครับ
Crazy Love Beyonce ทเวอร์ทเวอร์ทเวอร์
ไหน twerk twerk
สวัสดีค่ะ มินามินากิค่ะ
เคยมางาน Pride Month มาก่อนไหมครับ
ไม่เคย
ครั้งแรกเหมือนกัน
ในครั้งแรกอีกแล้ว
ใช
เป็นไง่
โอเค
บ้างครับบรรยากาศ
ก็ดูคลึกครื้นดีค่ะ คนเยอะมากเลยใช่
นึกถึง Pride Month เนี่ยนึกถึงเพลงอะไรเป็นเพลงแรกครับ
เพลงรัก
เพลงรัก Three Man Down
Three Man Down นี่ตรงตัวตรง
เพราะฉันคิดว่าเพลงรัก ที่มอบให้เธอนั้น
เมื่อกี้ออเดิร์ฟสัมภาษณ์น้องๆในทีมไปแล้ว
สัมภาษณ์ทีมใช่ทีนี้เราไปแบบ
เดี๋ยวต่อไปเราไป
คนแปลกหน้าบ้างดีกว่า
คุณมีอะไรติดไม่รู้ตรงแก้ม อะไรไม่รู้อ่ะ ขนแมว
มาจากไหน
โอเคเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์
ใช่ผู้คนที่มาร่วมงานดีกว่า
ไปครับ
ไปครับเย้ได้แล้วคนแรกของเราเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เปิดตัวอย่างยิ่งให่ญ่นี่
สุดยอดนี
สวัสดีครับ ผมจูเนียร์นะครับ เป็นพ่อค้าขายเสื้ออยู่ใน TikTok นะครับ
ไม่มีใครไม่รู้จักครับ
จริงไม่มีใครไม่รู้จัก
เห็นล่าสุดคอนเทนต์นี่
ไม่ใช่ย่อลิซ่านะผมฝึกเอวอยู่นานเลย
ลิซ่าลิซ่า เอ้ย
ปกติเอวแข็ง
เฮ้ยธงตกหรือเปล่าครับธงตกหรือเปล่าต้องเก็บหรือเปล่าเอ้ย
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ต้องงี้ต้องงี้
อ๋อเอ้ยเคยมางาน Pride Month ไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคย
อ๋อนี่ปี
อันนี้ปี
เลย
แรก
แรกเลยครับ
เป็นไงบ้างครับรู้สึกบรรยากาศ
ใช่ โหรู้สึกว่ามันเฮฮามากคึกคักมากๆ สนุกมีเพลงมีนู่นมีนี่ให้ดูเยอะแยะไปหมดเลยครับ
จริงครับ
นึกถึง Pride Month เนี่ยนึกถึงเพลงอะไรเป็นเพลงแรกครับ
ถ้าเข้ามาในหัวตอนนี้เลยคือเลิกกักนะเลิกกัก
เอ้ย
เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตง
สวัสดีครับ นี่ของเราสมาคม ส่งเสริมคอนเทนต์วายนะครับ
ครับผม
ของประเทศไทยนะครับ วันนี้น้องๆก็มารวมตัวกันเกือบ 80 ชีวิต ที่จะมา support Pride of the Month
ขอบคุณครับไปเริ่มขบวนครับผมไป
ไปครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
กำลังจะลงถนนแล้วครับ
ลงถนน
ขบวนเริ่
สำเนียงที่ไหนเนี่ยลงถนน
มเดินแล้ว
นี่มีคนแอบอยู่ข้างหลังนะครับ การ์ตูนนะครับการ์ตูนและช้างนะครับ
ดู
นี่น้องน้องน้องใหม่น้องใหม่
นู่นข้างหลังขบวนอยู่นู่นนะครับ เยอะมากคน
ร่วมประมาณ90คนเห็นเขาบอกวันนี้
แค่ในขบวนเราอย่างเดียวนะของสมาคมซีรีส์วายอย่างเดียวก็ปาไป90
ใช่
100คนละ
ใช่ครับผม
แค่ขบวนนี้ขบวนเดียวก็
เยอะมาก
เยอะมากแล้ว
ซึ่งขบวนก็มี5ขบวนด้วยกัน
ใช่
ขบวนแรกก็คือ
สีแดงให้ทีมงาน
แต่ว่าสีเหลืองก็คือ
Yellow
เฮ้ย
ชื่อขบวนว่าอะไรนะ Creation and Inspire
Yeah Creation and Inspire
feel แบบวัฒนธรรมของ LGBTQ
สวัสดีครับ
เกส <laughs> ถือว่าเราเป็นพิธีกรเฉยๆค่ะไปเราสัมภาษณ์พี่กอล์ฟกับปีเตอร์ค่ะ
ได้เลยครับ
จบ
มาเลยครับ
ไม่สัมภาษณ์
นึกว่าจะมีคำถาม
วันนี้เราได้รับเกียรติจาก
ไม่มี
กรรมการนะครับทีมฟุตบอลมานะครับในวันนี้
ครับผมวันนี้ก็
ดูชุดด้วยนะคะ
ถ้าลูกออกก็ปุ๊บนี่ธง
ล้ำหน้าล้ำหน้านี่ล้ำหน้า
ทำหน้าอย่างนี้
อันนี้ฟันหน้าครับโอ้โหบูลลี่แล้ว บูลลี่แล้ว
อันนี้เป็นเวอร์ชัน cover
จริงวันนี้มีศิลปินซีรีส์มาหลากหลายเหมือนกันนะครับคนที่ดังๆคนที่ดังๆก็นี่ เห็นหรือเปล่าไม่รู้แอบถ่าย
พี่พอชพี่อาร์ม
พี่พอชพี่อาร์มเขาเพิ่งจดทะเบียนสมรสกันไปด้วยนะครับสองคนนี้ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่ แบบโดดเด่นในปีนี้เหมือนกันเนาะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแค่อยากหาอะไรพูดเฉย แค่อยากหาอะไรให้พูดเฉยๆอ่ะ ขบวนเริ่มแล้วนะครับ เริ่มลงถนนกันแล้วนะครับ เริ่มแล้ว คนรอดูเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ติดลิขสิทธิ์จ้า
ขึ้นไปร้องเลย จำเนื้อไม่ได้เลย
สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ แนะนำตัวก่อนเลยครับ ชื่อว่าอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนัวเนียค่ะ
โนเนีย
ค่ะ เป็นมิสแกรนด์ปีนี้รองอันดับ 5 ค่ะ ใช่
Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino.
เคยมางาน Pride Month ก่อนไหมครับ
โอ้ อันนี้ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรก
ใช่ค่ะครั้งแรกเลย
เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ
สนุกมาก ๆ เลย แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ได้มาออกสิทธิ์ออกเสียงในเรื่องนี้ด้วย จริงๆเรายังไม่เคยเลย เพราะว่าติดตามมาตลอดแต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้มาร่วมขบวน อันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ใช่เพราะตอนแรกเรากลัวว่ามันจะร้อนไง เต้นด้วย เดินแบบด้วย หมุนด้วย
เดินเดินโชว์ได้ไหมครับ โอ้โห โอ้โห สุดยอด
ถ้าเกิดนึกถึง Pride Month เนี่ยเพลงแรกที่นึกถึงคือเพลงอะไรครับ
GAY GAY
G A Y G A Y
อย่างนี้เลยค่ะ ใช่
ขึ้นมาก่อนเลย
ขึ้นมาก่อนเลยแรก ใช่ใช่ค่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะหมีภูเพ็ญญาพัฒน์จุลพันธ์มิสทีนไทยแลนด์ 2025 ค่ะ
อันนี้มา Pride Month ปีแรกไหมครับ
มาปีแรกค่ะ
ปีแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าคือทุกคนเป็นกันเองมากเลยค่ะ แล้วก็ภูมิใจมาก ๆ ที่มี Pride Month ดีๆ งานดี ๆ แบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราค่ะ
ถ้านึกถึง Pride Month เนี่ยเพลงอะไรขึ้นมาก่อนอันดับแรกเลย
เพลงที่ขึ้นมาเลยต้องเป็นเพลงของแม่บิยอนเซ่อยู่แล้วค่ะ
บิยอนเซ่
วันนี้แบบ
Crazy in Love ค่ะ
ใช่
จริงๆเพลงประจำชาติมากเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นเพลงประจำชาติเห็นแล้วต้องแบบลุกขึ้นมาเลยเต้นอะไรอย่างงี้
ชื่อ Acrylic Tiara นะคะ
Acrylic Tiara
ใช่แน่นอนเลย Acrylic Tiara
มา Pride Month ปีนี้ปีแรกเลยป่ะครับ
อันนี้มาเป็นปีที่2
ที่สอง
ใช่
บรรยากาศต่างกันยังไงบ้างครับ
จริง ๆ รู้สึกเหมือนแบบว่าครั้งนี้ก็คนคึกคักมากขึ้นเนาะแล้วก็แบบขบวนคนก็มาจอยมากขึ้นอะไรแบบนี้มากกว่าใช่ละครับจริงๆเหมือนปีนี้เขามีหลายวันถูกไหมปีที่แล้วเหมือนเขาแบบทุกอย่างจัดใหญ่วันเดียวแต่วันนี้เหมือนมีแบบ 30 เมื่อวานก็มีที่แบบวันนี้ก็มีอะไรอย่างงี้
ถ้านึกถึง Pride Month เนี่ยเพลงแรกที่ขึ้นมาในหัวเลยคือเพลงอะไรครับ
จริง ๆ ปกติแล้วเราเป็นกาก้าแฟนเนาะเพราะฉะนั้นก็คือแน่นอนก็ต้อง Born This Way อยู่แล้ว เป็นแบบเป็นภาพจำของงาน Pride แล้วกันว่าเพลงแบบ Born This Way ของ Lady Gaga นี่ก็จะเป็นแบบ iconic เนาะของ Pride มัน
ครับผม
ชุดเท่มากวันนี้แต่งเป็นอะไรครับเนี่ย
วันนี้นะครับผมแล้วก็เป็นเรียกว่าคาวบอยแมงมุมแล้วกันครับผมเพราะว่าเรามีแบบ มีหลายแขนครับผมมีขาเยอะครับผมวันนี้ ครับผมสวัสดีครับผมนิกกี้จาขอบนะครับ
เป็นไงครับปีนี้มาปีแรกป่ะครับ
อ๋อจริงๆ ปีนี้ปีที่ 3 แล้วครับผม
ปีที่3แล้ว
ปีที่3คือผม
เป็นไงบ้างครับต่างกับปีก่อนๆไหมครับ
รู้สึกว่าใหญ่ขึ้นทุกปีครับผมแล้วก็เจอคนเยอะขึ้นทุกปีเลยครับผมคือรู้สึกว่าทุกคนพร้อมใจกันพยายาม support เรื่องของ LGBT แล้วก็แบบสมรสเท่าเทียมมาก แล้วปีนี้ยิ่งแบบสมรสเท่าเทียมแบบชัดเจนขึ้นอีกผมรู้สึกดีใจมากเลย
ตามกฎหมายมันผ่านด้วย
ใช่ใช่ครับผม
แล้วถ้านึกถึง Pride Month เนี่ยเพลงแรกที่พี่นิกกี้นึกถึงเลยคือเพลงอะไรครับ
เพลงแรกเหรอครับผม I Will Survive ครับ
I Will Survive
ใช่ไหมทำไมไม่รู้ครับผมแต่ว่า I Will Survive จะมาถึงวันนี้ที่มันดูแบบเรียบง่ายและดูแบบลื่นไหลผมรู้สึกว่า LGBTQ ทุกคนอ่ะได้สร้างตรงนี้มายาวนานมากจริงๆแล้วแบบน่าจะแบบเป็น 30 ปีเลยครับผมเลยรู้สึกแบบวันนี้ที่แบบมันราบรื่นได้ขนาดนี้เพราะว่าแบบหลายๆคนเขาแบบสู้มาตรงนี้แล้วแบบเขาพยายาม survive มาจนถึงทุกวันนี้ได้
ดีมาก
รู้สึกดีครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ
แล้วครับนี่เรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ ก็อยู่ตรงเซ็นทรัลเวิลด์
ใช่
เดินมาจากตรงสนามกีฬาใช่ไหมก็เดินมาตรงเซ็นทรัลเวิลด์บรรยากาศเป็นไงบ้างพี่ก๊อฟปีแรก
สนุกมาก
ปีแรกของพวกเรา
เพราะว่าข้างๆทางจะมีแบบคนเยอะมาก แล้วก็มีดนตรีด้วย
ตื่นเต้นเหมือนกันนะมีรถนำขบวนมีแบบคุณตำรวจเขามาดูความเรียบร้อยให้นะก็มีคน
ตอนแรกเรานึกว่าเราอยู่ข้างหลังปรากฏอยู่ข้างหน้าเลย
จริงหน้าสุดเลย
แล้วก็แบบเต้น
มันมาก
สักพักมีแบบพอรถข้ามถนนน่ะเขาเรียกอะไรรถข้ามสี่แยกอ่ะต้องวิ่ง
ตามอ่ะ
เดี๋ยวขบวนขาด
สนุกมาก
แต่ดีครับดีครับชอบครับเดี๋ยวไว้ปีหน้ามาอีก
สมมงกับปีแบบความยิ่งใหญ่ของประเทศไทยเลยปีนี้ครับ
ใช่ครับผม
ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบ EP นี้นะครับยังไงถ้าชอบก็
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP 10 ครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ Happy Pride Month.